ปัญหาการเผาตอซัง นอกจากจะส่งผลกระทบต่อปัญหาสภาพแวดล้อม ยังเป็นการทำลายอินทรีย์วัตถุ ทำให้โครงสร้างของดินจับตัวแน่น แข็งกระด้าง จุลินทรีย์ในดินที่มีประโยชน์ต่อพืชถูกทำลาย สูญเสียธาตุอาหารพืชและน้ำในดิน กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินน่าน ในฐานะหน่วยงานหลักในการจัดการทรัพยากรดิน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ และเหมาะสมแก่การเพาะปลูก จึงเดินหน้ารณรงค์ ประชาสัมพันธ์ เพื่อมอบความรู้ความเข้าใจให้เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับ ผมนายเทวินรวมสุขนิรันดรผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินน่าน จากสถานการณ์ปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นซ้ำซากทุกๆปี โดยเฉพาะ 9 จังหวัดภาคเหนือทางตอนบนของประเทศไทย พบปัญหาฝุ่นละอองเกินเกณฑ์มาตรฐานทำให้ทัศนวิสัยการขนส่งทางอากาศลดลง จนต้องเลื่อนเที่ยวบินหลายเที่ยว ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ต่อสุขภาพ ต่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมาก สาเหตุเกิดจาก การเผาป่าและการเผาเศษวัสดุเหลือใช้จากการทำการเกษตร เช่นฟางข้าว ซังข้าวโพด เศษหญ้าต่างๆ และการเผาเศษพืชเพื่อเตรียมพื้นที่ทำการเกษตรในช่วงต่อไป สาเหตุของการเผาเนื่องจากเป็นวิธีการที่ง่ายสะดวกและใช้ต้นทุนต่ำกว่าการไถกลบ แต่ทำให้เกิดหมอกควันขึ้นในชั้นบรรยากาศ เกิดเป็นก๊าซเรือนกระจก สร้างมลพิษทางอากาศ เกิดภาวะโลกร้อน สูญเสียอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารพืชในดิน ทำลายโครงสร้างของดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ทำลายห่วงโซ่อาหาร จังหวัดน่าน โดยสถานีพัฒนาที่ดินน่าน สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 7 กรมพัฒนาที่ดิน จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการบริหารจัดการการเกษตรและวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร เพื่อลดปัญหาหมอกควัน โดยใช้งบประมาณของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน ดำเนินกิจกรรมคือ 1. ไถกลบตอซังและเศษพืชจำนวน 619 ไร่ 2. กิจกรรมสาธิตและส่งเสริมการทำน้ำหมักชีวภาพ ขั้นตอนในการดำเนินงาน โดยการคัดเลือกพื้นที่จากจุดที่เสี่ยงจะเกิดจากการเผา โดยใช้จุดความร้อน จากปีงบประมาณ 2563 มาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณา 2. รับสมัครคัดเลือกเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการ ข้อ 3 ดำเนินการไถกลบ ตอซังและเศษพืชในพื้นที่ ก่อนที่จะไถกลบเราก็จะมีการสาธิตการทำน้ำหมัก เพื่อ นำน้ำหมัก ไปฉีดพ่นเศษพืชในพื้นที่ก่อนที่จะทำการไถกลบเพื่อ ไปเร่ง ให้ เกิดการย่อยสลายเศษพืชให้ได้ไวขึ้น แล้วก็ ทำให้ เกิดเชื้อจุลินทรีย์ในดินเพิ่มจำนวนมากขึ้นครับผม